มีคนถามหยกมาว่าแต่งตัวไป drop resume อะต้องแต่งตัวยังไง อันเนี้ยแล้วแต่คนเลย เพราะว่าหยกอะทำงาน front แล้วมีคนมา drop resume กับหยกเยอะมาก ซึ่งส่วนมากเขาก็แต่งตัวชิวๆอะเหมือนไปเที่ยวปกติ แต่แค่ให้มันดูสุภาพ ขายาว อาจจะแขนยาวใส่เสื้อคลุม แล้วก็เหมือนกับเราออกไปเที่ยวข้างนอกปกติอะแต่สำหรับส่วนตัวหยกอะหยกก็ใส่เสื้อสีดำกางเกงเป็นไปได้ก็สีดำรองเท้าผ้าใบ เพราะว่าเคยมีคนแนะนำมาว่าให้แต่งตัวแบบนี้ให้เหมือนกับว่าเราพร้อมที่จะทำงานสมมติสมมุติว่าเราไป drop resume แล้วเขาก็ถามว่า เราได้คุยกับเขานิดหน่อยแล้วก็ถามว่าวันนี้ you trial เลยได้ไหมเออมันก็เท่ากับว่าเราพร้อมที่เราจะทำงานได้เลย อันนี้มีคนแนะนำหยกมานะคะ เพราะว่าตอนหยกมาถึงออสเตรเลียตอนแรกอะวันแรกที่หยกเริ่มเดิน drop resume อะคือหยกใส่ชุดแบบกางเกงขาสั้นเสื้อชิวๆอะเออแล้วเพื่อนก็แนะนำมาก็เลยทำแบบนี้มาตลอด นั่นแหละ depend by ทุกคนเลย สมมุติว่าวันนี้ you ไปเที่ยวอะแล้ว you พกเรซูเม่ไป มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ you จะไป drop resume แต่ถ้าวันไหนที่ you ตั้งใจจะไป drop resume you ก็อาจจะแต่งตัวแบบใส่เสื้อสีดำใส่กางเกงให้มันพร้อมอะนั่นแหละ